สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะเนาะ เจ็ดเซียนดังที่ให้มาเป็นแนวทางมื้อนี้ กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ นี่จะเป็นเลขธูปที่มาดามจุดวันพระเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อจะเข้าจะปังเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคนทุนน้อยอยากไป สปป.ลาว เป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ตาดีได้ตาลายเสียเนาะ เอาแค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปหาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียนดังกัน ว่าจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังไหม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไปพ่อแม่พี่น้อง ไป ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ ช.เชษชัยนะคะ เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาบ่ผ่านเนาะ ของ ช.เชษชัยเข้าไปแต่ตัวรูด 4 เม็ดเดียว เจ็ดเซียนดังหลุดพ่อแม่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาจับคู่ให้ไม่ถึงจักคนเนาะ แต่ก็ให้แค่สี่หางนะคะ แต่ก็ให้สี่หางพ่อแม่พี่น้อง ให้แค่สี่หาง มื้อนี้เฮามาจับตามอง เพราะว่างวดก่อนหน้านั้น วันที่ 24 เนาะ ของ ช.เชษชัยเข้าเด้อค่ะ เข้าที่ 8228 เด้อ อ่ะ มื้อนี้มาจับตามองยาวๆ ไปนำกันเลยเนาะ สรุปให้ทุกเซียนเลย เจ็ดเซียนดัง แล้วก็บวกเลขเด่นประจำวัน ช.เชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ วันที่ 28 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 28 5 กับ 7 สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี 58 50 78 70 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 สามตัวสามหาง 758 750 775 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 58 50 สามตัวเน้นสองหาง 758 750 อย่าลืมว่าของเพิ่นเข้าสามตัวตดมาแล้ว แตกบนล่างมาแล้วเด้อของ ช.เชษชัยเนาะ สถิติเดินดี อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ งวดก่อนเข้าดีสุคนงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยนี่จะเป็นของซองสุวรรณเนาะ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณตัววิ่งตัวรูดถือว่ายังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ยาวๆไปนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าผู้ใดจะตามของซองสุวรรณเนาะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ4 2ตัว4หาง เพราะว่าของเพิ่นยังบ่หลุดเก้ายังมาเห็นนะ9เข้าทั้งบนและล่างเด้อจับคู่ให้เฉียดมากให้95ออก94มื้อนี้จับตามองแล้วก็ให้97ออก98เกือบแตกบนล่างพุ่นเด้นี่พ่อแม่พี่น้องจับตามองดีๆมื้อนี้เนาะ ซองสุวรรณให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ4 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี28 20 48 40เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว3หาง428 420 442 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่28 20 3ตัวเน้น2หาง428 420แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ ช่องสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านเนาะ หลุดแม้กระทั่งตัวรูดแต่ว่าของเลขลับนางฟ้าก็ถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาติดตามชมต่อไปเนาะเพราะว่าของเพิ่นแตกแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ เลขลับนางฟ้า แตกบนล่าง3ตัวโต๊ด2ตัวบนล่าง ผ่านมาแล้วเมื่อนี้จะเป็นของเลขลับนางฟ้าบ่ เฮามาติดตามตัวเลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ8 2ตัว4หาง51 52 51 50 81 80เบิ้ลก็จะเป็น55 88 3ตัว3หาง851 850 885 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่81 80โอ้ย81 80พะนะเว้าคักเว้าเนี่ยเนาะ แปะเน้นไปที่51 50 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่851 850ขนาดซี่อยู่ปานใดก็ยังหลงมาดามเอ้ยเนาะ อ้าวบ่ได้หลับได้นอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย้อนทำงานหลายเลยหลงหลงลืมลืม ปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อบนไปเครื่องนึงแล้วบ่ สิได้ใช้บ่ละเงินที่ทำงานนี่ อ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มากะหลุดเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาช่วงนี้หลุด มื้อนี้เราต้องไปเด้อเลขมีที่มาเด้อ เราสิบ่มีจุดยืนเด้ เราต้องไปเด้อหาจุดยืนเด้อบาดนี้ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 5950 6960 เบิ้ลก็จะเป็น 5566 3 ตัว 3 หาง 569 560 556 2 ตัวเน้น 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 69 60 3 ตัวเน้น 2 หาง 569 560 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับเขาแล้วหลุดเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่เลย เอาให้ถูกใจ FC ไปเลย บ่ต้องเบิ่งดอกประวัติ สู้ต่อเลย เพราะว่าของเพิ่นเอาใจทางอันอุบลเด้นี่ ของเซียนหนุ่มนี่เห็นบ่นี่ 24 ตรงๆทางอุบลเด้นี่ มื้อนี้สิมาทางอุดรบ่น้อ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 37 38 57 58 เบิ้ลจะเป็น 33 55 3 ตัว 3 หาง ก็จะเป็น 537 538 533 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 37 57 58 3 ตัวเน้นหางเดียว 3 5 3 7 อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วกราบขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ของล็อกกิ๊กพารวยกับเขาแล้วหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะ ของล็อกกิ๊กพารวย งวดที่ผ่านมาหลุดแบบกระจุยพ่อแม่พี่น้อง บ่เข้าแม้กระทั่งตัวรูดเนาะ งวดก่อนกอดข้อกันมางวดก่อนหน้านั้นเข้าจับคู่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกจิกพารวย มาตามต่อ เพราะว่าแฟนคลับมีเยอะอยู่ล็อกจิกพารวยเนาะ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 38 39 48 49 ตัวกันก็จะเป็น 30 แล้วก็ 44 3 ตัว 4 หาง มาดามเขียนของเพิ่นผิด 3 ตัว 4 หาง 438 439 430 344อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 38 39 3 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 438 439 เน้นที่ 3 รูดที่ 3 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของ มาดามคำนวณ คุณมาดามเจ้าคือว่าย่างเจ้าเขาแล้วเจ้าคือหลุดแล้วคุณมาดาม มื้อนี้ต้องไปเด้อ มื้อนี้ต้องไปเด้อค่ะเด้อ ไปเที่ยวสปป.ลาวกันเรา จะได้มีตังกินใช้กันเนาะ อ่ะมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 63 65 73 75 เบิ้ลก็จะเป็น 66 77 3 ตัว 3 หางก็จะมี 673 675 667 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 73 75 3 ตัวเน้นหางเดียว 675 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นเลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดลงคลิปให้แล้วฝันดีบ่น้อ ฝันดีบ่น้อผู้ เข้าไปเบิ่งลงคลิปให้แล้วเลขเด่นประจำวันน่ะ เป็นตามาบ่พ่อแม่พี่น้องงวดนี้เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุดแบบกระจุย หลุดแบบกระจุยหลุดแบบบ่มากจักโตเลยเนาะ เอามื้อนี้เฮามาติดตามชมต่อ เลขเด่นประจำวันให้มาวันนี้รูด บ่แม่นรูดเว้ยเน้นหลักหน่วย เน้นหลักหน่วยมี3มี4มี5เด้อค่ะ3ตัวต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวแต่งวดที่ผ่านมาบ่เห็นเด้อขอโทษขออภัย มื้อนี้เฮามาไปใหม่จับตามองแล้วก็ได้หลัก10มาจับคู่ให้คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ถ้า3งวดไม่ผ่าน จะบ่ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วมาดามสิเก็บไว้ซื้อผู้เดียว <laughs> เอาบ่พ่อแม่พี่น้องถ้า3งวดแล้วหลุดแบบกระจุยไม่ผ่านจะเก็บไว้คนเดียว อ้าวนี่จะเป็นหลัก10 นี่หลักหน่วย หลักหน่วยคือตัวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลักหน่วยมี 3 มี 4 มี 5 หลัก 10 ได้มามี 6 มี 7 มี 8 มาจับคู่ให้บัดนี้ จับให้คือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง อดบ่ล้นทนบ่ได้ เพื่อได้ไปสปป.ลาว เอาชอบก็จัดเด้อค่ะ ขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ ให้มาเป็นแค่แนวทางจับคู่ให้ก็จะมี 9 หางแบบไม่ต้องกลับ 9 หางก็จะมี 63 64 65 73 74 75 83 84 85 เอามักตัวใดจัดไปพ่อแม่พี่น้อง ชอบคู่ใดชอบเซตใดจัดไปเซตนั่นเนาะ ชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นเนาะคันว่าหลายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ